ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Speed Vibes จุดหมายปลายทางของคุณในการค้นหารถยนต์สุดหรูและทรงพลังที่สุด ในโลก หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถกระบะที่มาพร้อมกับพลังความแม่นยำและดีไซน์ที่ดุดันบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ JAC Pickup Truck ปี 2025 รถกระบะสัญชาติจีน ที่กำลังมาแรงและอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกม ในตลาดรถกระบะระดับกลาง JAC Pickup ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือคำประกาศจาก JAC Motor ว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่สนามแข่งขันระดับโลกกับ Toyota Ford และ Isuzu ด้วยดีไซน์ ล้ำสมัย เทคโนโลยีแน่น และความแกร่งที่เกินคาดรถรุ่นนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับรถกระบะไปเลยก็ได้ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน JAC ปี 2025 โดดเด่น ด้วยหน้าตาที่แข็งแรง และทรงพลังกระจังหน้าขนาดใหญ่แต่งด้วยโครเมียมเสริมด้วยไฟหน้าเลดที่คมเฉียบ และล้ำอนาคตฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบ ให้ดูบึกบึน พร้อมไฟตัดหมอกและกันชนดำสไตล์ออฟโรดที่เพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัว มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูดีล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุดถึง 18 นิ้ว และความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถที่เพียงพอสำหรับการลุยเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือนอกถนนรถรุ่นนี้ก็พร้อมลุยได้ทุกที่ เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในด้านความหรูหรา แผงหน้าปัดแบบทูโทนวัสดุ soft touch หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมจอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่แบบดิจิทัลที่ชัดเจน และใช้งานง่ายเบาะหนังหรูในรุ่นสูง และพื้นที่นั่งด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบาย ด้านเทคโนโลยีก็ไม่น้อยหน้าเลย JAC ใส่ฟีเจอร์มาเต็มทั้งกล้องรอบคัน 360 องศาระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ชาร์จมือถือไร้สาย และระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบช่วยรักษาช่องทางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ซึ่งโดยปกติแล้วคุณจะเห็นเทคโนโลยีเหล่านี้ในรถ SUV ระดับหรูแต่ JAC เอามาใส่ในรถกระบะคันนี้เพื่อยกระดับประสบการณ์ขับขี่อย่างแท้จริง ขุมพลังของ JAC Pickup ปี 2025 ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ โดยรุ่นที่พบมากที่สุดคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.0 ลิตร ให้พละกำลังกว่า 168 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 400 นิวตันเมตร เหลือเฟือสำหรับงานลากจูงขนส่งหรือแม้แต่ทริปท่องเที่ยวสุดสัปดาห์กับครอบครัวยังมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซินให้เลือกในบางตลาดสำหรับคนที่ชอบความเงียบและนุ่มนวล เกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติตอบสนองไวและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนเป็นแบบล้อหลังเป็นมาตรฐาน พร้อมตัวเลือกขับเคลื่อน4ล้อสำหรับสายลุยอย่างแท้จริงความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ประมาณ 3 ตัน ซึ่งถือว่าเหนือชั้นในระดับราคาเดียวกัน เรื่องอัตราประหยัดน้ำมันก็ถือว่าน่าประทับใจมาก ด้วยโครงสร้างที่เบาขึ้น และเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่ JAC Pickup รุ่นนี้สามารถทำได้ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน ระบบช่วงล่างก็ดีเกินคาดใช้แบบ double wishbone ด้านหน้า และแหนบด้านหลังเพื่อความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งไม่ว่าคุณจะเจอหลุมหรือบรรทุกของหนักรถก็ยังคงให้ความรู้สึกนั่งสบายอีก ทั้งยังมีฉนวนกันเสียงที่ช่วยลดเสียงจากภายนอกได้อย่างดีทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลาย ในด้านราคา JAC ก็ยังคงคอนเซปต์คุ้มค่าไว้อย่างเหนียวแน่น รุ่นเริ่มต้นมีราคาย่อมเยาแต่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ส่วนรุ่นท็อปที่มีออปชั่นระดับหรูหราก็ยังมีราคาต่ำกว่ารถกระบะจากแบรนด์ดังๆ อย่าง Hilux หรือ Ranger แบบมีนัยสำคัญเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการขนาดเล็กนักเดินทางหรือคนที่อยากได้รถใช้งานสารพัดประโยชน์แต่ไม่ต้องจ่ายแพง อีกหนึ่งจุดแข็งของ JAC คือเครือข่ายบริการหลังการขายที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ว่า หากมีปัญหาก็สามารถเข้าศูนย์บริการหรือหาชิ้นส่วนได้ไม่ยาก ใครคือกลุ่มเป้าหมายของรถคันนี้ คำตอบคือทุกคนที่มองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลายรูปแบบ จะเอาไว้ขับในเมืองส่งของออกทริป หรือขับเล่นในชีวิตประจำวันรถคันนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านทั้งสไตล์ สมรรถนะความสะดวกสบาย และราคาสมเหตุสมผล สรุปแล้ว JAC Pickup 2025 ไม่ได้พยายามจะเป็นรถกระบะที่เร็วที่สุด หรือแรงที่สุด ในโลกแต่มันคือรถที่ครบเครื่อง ทั้งด้านการใช้งานการออกแบบเทคโนโลยี และความคุ้มค่า ซึ่งนั่นแหละคือจุดเด่นที่แท้จริงของมัน หากคุณกำลังมองหารถกระบะคันใหม่ในปี 2025 นี้ JAC Pickup ควรอยู่ในลิสต์ที่คุณต้องลองสัมผัสไม่ว่าคุณจะอยู่ในเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาหรืออเมริกาใต้รถรุ่นนี้ก็พร้อมให้คุณทดลองขับแล้ว ในเร็วๆ นี้ และนั่นก็คือทั้งหมดของรีวิว JAC Pickup Truck ปี 2025 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Speed Vibes ของเราไว้ด้วยนะครับ เรายังมีคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นอีกเพียบเตรียมพบกับคอนเทนต์ที่เต็มไปด้วยความเร็วความแรงและสไตล์อีกมากมายเร็วๆ นี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับอย่าลืม ขับขี่อย่างมีสไตล์และสนุกกับทุกเส้นทางไปกับ Auto Speed Vibes